อยากถ่ายแบบนี้
หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัด พระธาตุไชยานะครับ
ไปกับจะบิดา
ก็เขาบอกว่าเป็น
ไป
วัดที่เก่าแก่มากเป็นพันๆปีเลยนะครับ ก็มีคนมาเล่าถึงประวัติความเป็นมานะครับ เป็นคนท้องถิ่นที่นี่นะครับ ก็เลยทำให้ผมรู้ว่าโอ้โหจริง ๆ แล้วที่นี่เป็นที่ที่พระพุทธศาสนาเราเข้ามาที่แรกในประเทศนะครับโอ้โห เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในวัดเนี่ยเห็นมองไกลๆจะเห็นพระธาตุอยู่ ตอนนี้ขอซื้อกาแฟกินก่อนแล้วกัน ขออร่อยอร่อยนะ
จ้าอร่อยที่สุดในโลก
ในโลกเลยเหรอครับ ว้าว
สั่นหมดแล้วเนี่ย
เออ
มารถอะไรกันนะคะ
<laughs> อะไรนะครับ
มารถอะไรกันคะ
มารถ สีดำๆคันนึงครับ
ขับมาเองกันเหรอคะ
บินมาครับ หมายถึงว่าบินมาก่อนแล้วค่อยขับรถ <laughs> พอบอกบินมาพี่ก็หันไปมองที่รถ รุ่นนี้บินได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย ว่ากันไป